Benz นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ กุญแจรีโมท กดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ บิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เวลาบิดสตาร์ท เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับ หาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ คันนี้ตัวที่เสียจะเป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผมได้ทำการถอดอะไหล่ที่เสียออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาทำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ มาบริการรื้อถอดถึงบ้านนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ แล้วก็ประกอบรถลงทะเบียนทุกระบบครบสมบูรณ์นะครับ ทำการเช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ กุญแจรีโมทที่มีทุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับ รีโมทใช้งานได้ทุกดอกนะครับ กดใช้ปกตินะครับ ล็อกเปิดครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ บิดกุญแจ on ครับ ไฟหน้าปัดขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ บิดกุญแจได้นะครับ แต่สตาร์ทเงียบ ไฟหน้าปัดสัญลักษณ์บนหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ทั่วไทยนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ